สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำน้ำพริกครับ นั่นก็คือน้ำพริกปลาซิวทอดกรอบครับ น้ำพริกปลาซิวทอดกรอบทำไม่ยากครับ และได้เสริมแคลเซียมจากปลาเล็กปลาน้อยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับ กับน้ำพริกปลาซิวทอดกรอบครับไปทำไปด้วยกันนะครับ วิธีการทอดปลาซิวแบบง่ายๆนะครับ เป็นปลาเล็กปลาน้อยแบบนี้นะฮะ ลงไปก่อนเลย ทีนี้ก็ลงน้ำมันได้เลยครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องติดไฟนะ เทน้ำมันให้ท่วมนะครับ แต่ทีนี้ก็ติดไฟ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแบบนี้นะครับ ก็ค่อยๆคนเลยครับผม ให้ความร้อนทั่วถึงนะครับ สม่ำเสมอนะ เอาละได้ที่แล้วครับผม ทอดให้เหลืองสุกประมาณนี้นะครับ ได้แล้วครับไปตักขึ้นกันดีกว่า นี่ก็คือวัตถุดิบหลักในการทำน้ำพริกปลาซิวกรอบนะครับ เริ่มต้นที่ปลาซิวแห้งนะครับนำไปทอดกรอบๆเลยนะครับ ผมใช้ 300 กรัมครับ ตามด้วยกระเทียมเจียวนะครับ 150 กรัมครับ ตามด้วยหอมแดงเจียวนะครับ 150 กรัม ตามด้วยน้ำมะขามเปียกครับ 100 กรัม ตามด้วยพริกป่นนะครับ 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ 2 ช้อนชา ตามด้วยความเค็มจากเกลือนะครับ 1 ช้อนชาครับ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะครับ 1 ช้อนโต๊ะครับเพื่อความสะดวกนะครับ วันนี้ผมจะใช้กระเทียมเจียวและก็หอมเจียว ผมสั่งซื้อมาจากไร่ทิพย์นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับไร่ทิพย์ก็จะมีหอมเจียวกับกระเทียมเจียวสดๆใหม่ๆให้เราเลยนะครับ ผมว่าสะดวกดีประหยัดเวลาครับ ทีนี้เราไปทำน้ำพริกด้วยกันครับ ทีนี้เรามาผัดพริกป่นกันก่อนครับ เติมน้ำมันลงไปใส่พริกนะครับ แล้วก็ติดไฟนะครับ ตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะครับ วันนี้ผมใช้พริกป่นแค่ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าหากใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็เพิ่มได้นะครับ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ลดลงได้นะครับ ความเผ็ดตามใจชอบเลยครับ เอาละได้ที่แล้วครับปิดแก๊สพอแค่นี้ก่อนนะครับ ทีนี้ก็ลงน้ำมะขามเปียกได้เลยครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย ตามด้วยเกลือ ตามด้วยผงปรุงรส ทีนี้ก็เติมน้ำสักหน่อยนะครับน้ำล้างถ้วยนี่แหละ ทีนี้ก็ติดไฟนะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ช่วงนี้คือการปรุงรสชาตินะครับผม เอาละเดือดนะครับ เมื่อเดือดแล้วต้องชิมซะหน่อยนะครับซิมเบิง ความเปรี้ยวได้ความเค็มได้นะครับ ความนัวได้แล้วนะฮะ ส่วนความเผ็ดเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ทีหลังนะครับ เมื่อความเปรี้ยวความเค็มความหวานได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็เบาไฟลง และก็ลงได้เลยครับกับปลาซิวที่เราทอดกรอบไว้นะฮะ ตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะ ทีนี้ก็ตามด้วยพริกผัดได้เลยนะครับ ผัดน้ำมันนะจ๊ะ คลุกเคล้าตรงนี้ก่อนเลยครับ ตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะครับคลุกเคล้าให้ปลาซิวของเรานะครับ ดูดน้ำปรุงเมื่อกี้นะฮะ เอาละเมื่อทุกอย่างเข้ากันได้ดีแบบนี้นะครับ โอ้โหกลิ่นหอมมาก ทีนี้ก็ลงได้เลยครับกับหอมเจียว และก็ตามด้วยกระเทียมเจียวคลุกเคล้าให้เข้ากัน อยากจะบอกว่าวิธีการทำแบบนี้ก็เหมือนทำน้ำพริกนรกนั่นแหละครับ <laughs> แต่วันนี้เราจะใช้ปลาซิวทอด ปลาซิวที่ผมใช้เป็นปลาน้ำจืดนะ โอ้โห ดูสิคุณ เห็นปะทีนี้ก็ปิดไฟได้เลยครับ ปิดแก๊สก่อน ยังไม่ต้องตักออกนะครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆ ให้เขาเย็นตัวนะครับ เมื่อเราคลุกส่วนผสมไปเรื่อยๆนะครับ พอน้ำพริกของเราเย็นตัวลงนะครับ ก็จะแห้งร่วนแบบนี้นะครับ นี่ ในเมื่อเสร็จแล้วแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ต้องซิมแบ่งจักหน่อยนะครับเด้อว่าจะเป็นจังได ความเปรี้ยวได้ ความเผ็ดได้นะครับ ความเผ็ดไม่มากนะครับ ความเค็มได้ เนื้อปลาอร่อยมาก กับข้าวสวยร้อนๆเนาะ ไข่ดาวเนาะ <laughs> ไปจัดจานกันดีกว่า เสร็จแล้วครับ กับน้ำพริกปลาซิวทอดกรอบนะครับ เมนูนี้ทำไม่ยาก ได้แคลเซียมจากปลาเล็กปลาน้อย รสชาติอร่อยได้ดังใจครับ ไปกินข้าวด้วยกันดีกว่า เสร็จแล้วครับกับน้ำพริกปลาซิวกรอบนะครับ แต่ว่าลักษณะการทำเนี่ยแม่จ๋าก็เหมือนน้ำพริกนรกนี่แหละน่ากินปะ
น่ากินแต่กินไม่ได้
<laughs>
เสร็จแล้วครับ หมูแดดเดียวทอดหอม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 เลยครับ
นอกจากหมูแดดเดียวมีอะไรอีก
ไส้กรอกครับ
ส่วนของแม่นะจ๊ะ
อ้าวหนูเอ้ยมากินข้าวกับแม่เหอะ มีต้มจืดน้ำพริก
ของแม่นี่เป็นน้ำพริกกะปิ
พริกกะปิ
ฝีมือของคุณแม่เองนะครับ
ทำเองงานที่กินได้มัน
<laughs> วันนี้นะครับผมทำแกงจืดนี้ให้คุณแม่ไว้ซดน้ำนะครับ จะได้คล่องคอนะครับเราชิมก่อนแม่จ๋าทีนี้วุฒิชัยอย่ารอช้าลูกลุยเลยลูก
ครับกินข้าวด้วยกันนะครับ
มากินข้าวด้วยกันนะครับวุฒิชัยลองเลยลูกหนูเคยกินไหมเนี่ย
ไม่เคยเลยครับครั้งแรกครับ
ทีนี้ลองเรามาลองกันเสียดายคุณแม่กินไม่ได้มันแข็ง
แข็งกินไม่ได้จริง
จัดเลย คุณ
ปลาซิวทะเลหรือเปล่า
ปลาซิวน้ำจืดครับแม่จ๋าปลาซิวบ้านเรานี่แหละที่เขาตากไว้อะนะขาย
นะ แล้วก็ปลาซิวทะเล
ทีนี้คุณรสสัมผัสนะมันจะมีตัวเนื้อปลาซิวน่ะพอเคี้ยวไปนะจะโดนเนื้อใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเวลาเราไปคลุกน่ะจริงๆมันจะไม่กรอบมากเขาไม่เคี้ยวมันน่ะ
ครับ
โอ้โห เหมาะกับคนมีฟัน <laughs> ได้ส่วนนี้ก็คือหอมดองนะครับมีคลิปแล้วนะคนดีกินเคียงกันได้วุฒิชัยลองสักหน่อย พอดีบ้านเราแม่จ๋ามีคนเขาไปดักปลาซิวมาแล้วมาทำแห้งไว้อะผมว่ามันเสริมแคลเซียมดีนะ ปลาเล็กปลาน้อยเนาะ
เนี่ยปลาเล็กปลาเล็กก็กินทั้งก้างทั้งกระดูกอะไรเนี่ย
ก็ครับ คุณกินกับหอมดองนะ ถูกไหม
แซ่บมากครับ
มันเข้ากันเห็นไหมส่วนนี้ก็เป็นหมูแดดเดียววุฒิชัยอาไป
ขอบคุณครับ
อยู่ใกล้ๆหนูตักเลยนะ
ครับผม
ถ้าก่อนอีสาน อร่อย แกงจืดเป็นไงบ้างจ๊ะแม่จ๋า
อร่อย
<laughs> เห็นแม่ซดแล้วชื่นใจจังเลยอ่ะ
คล่องคอดี
วันนี้ปลาซิวที่ผมใช้นะครับเป็นปลาซิวน้ำจืดนะไม่ได้ปลาจริงจังหรือว่าปลาข้าวสารนะแต่ถ้าหากว่าใครอยากจะใช้ปลาข้าวสารหรือปลาจริงจังเนี่ยก็ใช้ได้นะ แล้วพิธีไปไหนวุฒิชัยวันนี้
พิธีไปเรียนครับ
เลิกเรียนค่ำๆใช่ไหม
ครับ
เรากินก่อนเลย
ครับ
<laughs> นี่คุณเนื้อปลาซิวแบบเต็มๆ รสชาติมันได้นะ <laughs> ถ้าตั้งใจวุฒิชัยลองรับเป็นไงบ้าง
แซ่บมากเลยครับ
มาเสียหน่อยค่อยๆคุกยำข้าวนะ
ก็หอมดองหน่อยครับ
เริ่มติดใจหอมดองเหรอ
ครับ
เห็นไหมของมันคู่กัน
อิจฉาจังเลย คนมีฝัน
<laughs> ถ้าบ้านใครมีปลาซิวตากแห้งขายนะคุณผมอยากให้ลองทำนะจริงๆอร่อย
ปลาซิวหายากนะ ไม่ใช่หาง่ายๆ
ปลาเล็กปลาน้อยแบบนี้เสริมแคลเซียม อีกอย่างหนึ่งนี่ ที่ตาทำไว้นั่นก็คือหอมแดงเอาไปดองลองดูสิ ไหวไหมลุ้นลุ้นลุ้น
ไหวครับหวานหวานครับ
ใช่ที่ทั้งต้นหอมดองและหอมแดงดองเนี่ยมีคลิปให้แล้วนะครับ เสียดายคุณแม่กินไม่ได้นะเนี่ยความที่มันแข็งๆหน่อยอ่ะใช่ไหมจ๊ะ
ขึ้นเหงือกเคี้ยวไม่ไหว
<laughs> และอีกอย่างนะครับที่ขออวดนะจ๊ะแม่จ๋า
อืมอืม
นี่ ทะแดนนี่ครับนี่ครับอันนี้ก็คือคุณจิตใจเขาส่งมาให้คุณแม่ได้ชิมนะครับ
จ้าลองชิมดูแล้ว อร่อย
<laughs> ชื่นใจมากๆเลยโอ้โหส่งมาเยอะมากอันนี้ขอบคุณคุณจิตใจด้วยนะครับไม่ใช่แค่อย่างเดียวนะครับนี่ครับอีกอย่างหนึ่งมันเทศญี่ปุ่นนะครับต้องเขาแจ้งว่าพี่น้องเขานะครับปลูกขายอยู่แล้วทีนี้เขาก็เลยให้ส่งมาให้คุณแม่ได้ชิมเป็นไงจ๊ะนุ่มไหมจ๊ะ
หวาน นุ่ม ดีไม่ดีเดี๋ยวจะจับบวช
<laughs> จับมันญี่ปุ่นบวชให้เข็ด
จับบวช
<laughs> ขอบคุณมากๆนะครับคุณจิตใจนะฮะขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจนะครับโอ้ยเอ็นดูแม่ผม ขอบคุณมากจริงๆนะฮะ
ขอบคุณมากๆกันนั้นนะเว้ยที่รักแม่เป็นห่วงแม่ จะส่งของมาให้กินแม่ขอบคุณมากๆเลยเนาะขอบคุณจริงๆ
ผู้ชายลองกินยัง
ลองกินแล้วครับ
หวานไหม
หวานมากเนื้อนุ่มมาก
เนื้อนุ่มเชียว
ทำไงดี
ขอบคุณมากๆนะครับคุณป้าจิตใจขอบคุณมากๆครับ
<laughs> ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากครับยอดเยี่ยมมากก็เขามีน้ำใจส่งของมาให้เรากินนะเขาต้องการแค่อย่างเดียวเท่านั้นแหละคือคำขอบคุณ
ครับผม
ยอดเยี่ยมมากฝึกไว้ลูก
ครับ
วันนี้ผมเลยถามแม่ไม่ได้เลยเนี่ยว่ารสชาติจะผ่านไหมเพราะคุณแม่กินไม่ได้ขอโทษนะครับ
มองดูก็รู้แล้วผ่าน
หอมกระเทียมเจียวแล้วก็ใส่หอมเจียวด้วยนะฮะและปลาซิวนะครับตัวเล็กตัวน้อยมันจะมีรสสัมผัสที่ยอดเยี่ยมมากอ่ะกรอบๆบ้างหนึบๆบ้างนะครับ คุณ โรยไปข้าวสวยเนาะ
ครับ
ไข่ต้มสักฟองเนาะ
ครับ
แค่นี้พอแล้วอยู่เครื่องวันนี้แม่ช่วยกินไม่ได้เลย
กินไม่ได้เลย
<laughs> ส่วนวิธีชัยนี้ก็กินในนี้ได้แล้วใช่ไหม
ครับ
เข้ากันไหม
เข้ากันครับ
โอ้เอามาเอามาเอามามันอร่อยบอกให้ของมันคู่กันน่ะวุฒิชัยให้ผ่านไหมถามจริง
ผ่านครับ
รสชาติถือว่าโหดไหม
ไม่ค่อยโหดมากครับ
ไหวอยู่ใช่ไหม
ไหวอยู่ครับ
อย่าลืมนะครับใครมีปลาซิวนะฮะอยากให้ทดลองทำเมนูนี้บ้างนะครับถ้าทำวิธีหนึ่งเนี่ยกินได้หลายวันนะครับไม่ได้บูดง่ายๆไม่เสียง่ายๆนะครับผม
ทอดให้กรอบหน่อยๆ
ครับ
ทอดไฟอ่อนๆนะให้กรอบ
ครับผม
แล้วค่อยก็มาผัดคั่วกับพริก
หอมเจียวก็เทียมเจียวลงไปเนาะ
เนี่ย
แซ่บนัวเชียวงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ขอโม่ยาวนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บครับ
หนู
ครับ
แม่อิ่มนั่นนะลูกนะ ขอบคุณมากๆเลยที่ส่งของมาให้กินดีใจแม่ดีใจลูกขอบคุณจริงๆลองกินดูแล้วเนี่ยมันก็ต้มกินแล้วมังคุดก็กินแล้ว
ครับผม นี่แม่จ๋า
นะ
นี่ครับ เนื้อนุ่มปะ
แล้วนุ่ม
น่ากินมาก <laughs> หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะโม่นี่ต่อ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายจัดเลย ครับ นุ่มๆเนาะ
ชื่นใจหนูเอ้ย